ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประเทศไทยก้าวเข้าสู่บทใหม่ของการพัฒนางานด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขีปนาวุธหนักไทย ประเด็นวิจัยและพัฒนาในรหัส เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด หรือรู้จักรวมถึง ดี ที Pulse ถูกตั้งเป้าเป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับศักยภาพทางการทหารสู่การเป็นผู้นำภูมิภาค กำเนิดโครงการ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด โครงการ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด เริ่มต้นจากแนวนโยบายไทยที่ต้องการความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ โดยตอบสนองความต้องการด้านการป้องกันประเทศในภูมิภาคการพัฒนาขีปนาวุธระยะกลางถึงไกล พิสัยหลายร้อยถึงพันกิโลเมตร เริ่มจากการทดสอบในห้องวิจัยจนก้าวสู่การยิงจริงในสนามทดสอบรัฐบาลไทยร่วมมือกับหลายภาคส่วนหน่วยวิจัยรัฐสถาบันการศึกษาและพันธมิตรทางเทคนิคเช่นความร่วมมือกับอิสราเอลในระบบ Pulse และสหรัฐผ่านโครงการ เอ็ม เอส ส่วนหนึ่งของกองทัพบกไทยมีการทดสอบโมดูล ดี สิบเอ็ด เอ ดี ที หนึ่ง จี เครื่องยิงจรวดนำวิถี สามร้อย ห้าร้อย กิโลเมตร มานานก่อนหน้านี้ ขีดความสามารถของ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด จากหลักการออกแบบจุดเด่นของ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด คือ พิสัยยิงไกล หวังผลตั้งแต่ ห้าร้อย กิโลเมตร จนถึง หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ข้อมูลจากคลิปล่าสุดระบุพิสัยทะลุ หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ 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 กม ความแม่นยำสูง ใช้ระบบนำวิถี จี พี เอส ร่วมกับ อินส์ และระบบแก้ไขเส้นทางแบบเรียลไทม์ปรับปลายทางเมื่อเข้าโซนเป้าหมาย หัวรบหลากประเภท อาจมีทั้ง H หรือ อี เอฟ พี สำหรับทำลายเป้าหมายยุทธศาสตร์เช่นฐานที่มั่นหลักป้องกันและเรือรบ ระบบขับเคลื่อนและสุ่มหมุนได้ ขีปนาวุธอาจใช้ระบบจรวดเชื้อเพลิงแข็งหรือเสริมระบบร่อน Boost Glide คล้ายกระสวยร่อนเพื่อบินในแถบดินนานขึ้น โมบายและซ่อนเร้น ใช้รถบรรทุก แปดแปด หรือ Trailer Launch Unit ที แอล ยู เคลื่อนย้ายได้ยืดหยุ่น เปรียบเทียบกับอาวุธภูมิภาค หลายประเทศในเอเชียเริ่มเสริมขีดความสามารถในยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ ญี่ปุ่นพัฒนา เอช จี Mobile Hypersonic Glide Vehicle พิสัย ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ กม บล็อก สอง เอ สอง บี พร้อมใช้งานปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันสามสิบ อินเดีย รัสเซียมีบรอโมส พิสัยราว สองเก้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ กม จ่ายจำหน่ายเชิงพาณิชย์ในอาเซียนเช่นอินโดนีเซีย กองทัพสหรัฐรวมกับออสเตรเลียพัฒนา เอช เอ ซี เอ็ม เพื่อติดตั้งบน เอฟ สิบห้า อี เอฟ สิบแปด เริ่มทดสอบจนถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นสะท้อนว่า เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ต้องออกแบบให้มีความสามารถระดับภูมิภาค หรืออาจจะเทียบเท่าคู่แข่ง เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์และนโยบาย ขีปนาวุธหนักไม่ใช่แค่ของเล่นทางยุทธศาสตร์แต่คือเครื่องมือยับยั้ง Deterrence สร้างสมดุลอำนาจ ช่วยยับยั้งความหวังรุกของประเทศเพื่อนบ้านหรือแรงกดดันจากมหาอำนาจ เสริมระบบป้องกันยุทธศาสตร์ ใช้สนับสนุนระบบต่อต้านขีปนาวุธ เช่น Patriot HIMARS ในเวียดนาม ตอบโจทย์นโยบายชาติ ลดการพึ่งพาอาวุธนอกประเทศ และสนับสนุนอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ภายใน ความท้าทายของโครงการ โครงสร้างโครงการ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ต้องเผชิญกับความเสี่ยงหลายด้าน หนึ่ง งบประมาณและความโปร่งใส แผนยุทธศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโครงการจัดหายุทโธปกรณ์หลายรายการเช่นรถ Stryker ยู เอ วี โดรน ซี เอช สี่ ขีปนาวุธหนักก็ต้องใช้เงินมหาศาลแต่ไม่มีเปิดเผยงบชัดอาจเป็นประเด็นตรวจสอบสังคม สอง ข้อจำกัดเทคโนโลยี ระบบนำวิถีต้องแม่นยำสูงและมีมาตรการป้องกันระบบ จี พี เอส ถูกบดบังหรือก่อกวนจากรบอิเล็กทรอนิกส์ อี ยู สาม การควบคุมตามกฎหมายระหว่างประเทศ ขีปนาวุธพิสัยไกลอาจโดนจำกัดตามอนุสัญญาต่างๆ เช่น เอ็ม ที เอ Missile Technology Control Regime ไทยต้องระมัดระวังการจำกัดส่งออกหรือพัฒนา สี่ ปฏิกิริยาภูมิรัฐ เมื่อไทยมีกลั่นแกล้งบ้างรัฐที่มีขีปนาวุธหนักแล้วเช่นจีนหรือเวียดนามอาจตั้งข้อสงสัยหรือเริ่มประเมินใหม่ หนทางอนาคตหลังปี สองพันยี่สิบเจ็ด หาก เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ผ่านการทดสอบประสบความสำเร็จไทยจะเข้าสู่เวทีใหม่ เสริมศักยภาพ อาร์ ที เอ และ อาร์ ที เอฟ ระบบขีปนาวุธจะช่วยสนับสนุนภารกิจทั้งทางราบ อากาศหรือทางทะเล สร้างอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ไทย การผลิตในประเทศช่วยสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมให้วงการป้องกันประเทศ ขยายความร่วมมือกับพันธมิตร ไทยอาจร่วมวิจัยกับประเทศพันธมิตรเช่นญี่ปุ่น สหรัฐ อิสราเอล อัปเกรดรุ่นหน้าต่อไป เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด อาจเป็นโครงการต้นแบบก่อนพัฒนา เอช ที เอ็ม สองพันสามสิบห้า ที่มีหางเสือควบคุมแม่นยำกว่ากระสวยความเร็วสูงกว่า บทสรุป สัญญาณแห่งยุคใหม่ ขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่อาวุธหากเป็นจุดเริ่มต้นยุทธศาสตร์ยุคใหม่ของชาติเปรียบเสมือนสัญญาณว่าไทยพร้อมลุกขึ้นสู้ด้วยเทคโนโลยีของตนเองขณะที่โลกเผชิญความเปลี่ยนแปลงรอบด้านการพัฒนา เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ต้องเดินควบคู่กับความโปร่งใสการมีส่วนร่วมของสังคมตลอดจนมาตรการป้องกันเชิงนโยบาย เพื่อรักษาความสมดุล ไม่ใช่หวั่นเกรง ในเวทีระดับภูมิภาค หมายเหตุอ้างอิง คลิป YouTube หลายรายการระบุการเปิดตัว เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด และคุณสมบัติโดดเด่นเช่นพิสัยยิง หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ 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 กม ข้อมูลการทดสอบ ดี ที อี เอ็ม Rails และร่วมมือกับ Elbit Pulse ทิศทางเทคโนโลยีอาวุธหนักในภูมิภาคเช่นญี่ปุ่นจีนสหรัฐ ข้อมูลยุทโธปกรณ์ไทยอื่นรวม Stryker ซี เอช สี่ ยู เอ วี